YouKnow รู้ไว้ก็ใช่ว่า เปิดตำนานความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นทางแห่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเกิดขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏ แต่ในประเทศจีนสมัยกุบไลข่าน พ.ศ. 1822 ถึง 1837 มาโคโปโลเดินทางมาจากอิตาลีโดยเส้นทางสายไหมสู่เมืองจีน มาโคโลโปกล่าวว่ากองเรือสินค้าที่มาจากจีน และสิ่งมีค่ามหาศาลสองสิ่งคือดินปืนและบะหมี่ จึงเป็นต้นเหตุให้แนวคิดของคนในโลกเข้าใจถึงกำเนิดของที่มาของเส้นสปาเกตตี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ส่วนในเมืองไทยมีการค้าขายกับชนชาติจีนมาตั้งแต่ยุคสุโขทัย เช่นเครื่องสังกโลก โดยการค้าขายทางเรือ แต่ไม่ปรากฏกล่าวถึงก๋วยเตี๋ยว จนมาถึงสมัยอยุธยา ถ้าจะกล่าวถึงยุคทองแห่งอาหารก็น่าจะเป็นสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ พ.ศ. 2199 ถึง 2231 ซึ่งมีการเปิดการค้ากับอารยประเทศ อาหารสารพัดชนิดไหลเข้ามาในเมืองไทย และมีการดัดแปลงให้เข้ากับท้องถิ่นและวัสดุในท้องถิ่นที่มี ชาวจีนที่มาค้าขายก็นำก๋วยเตี๋ยวมากินกัน และก็แบ่งให้ผู้ที่มาร่วมค้าขายกินเป็นของใหม่ และแปลกสิ่งสำคัญก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารจานเดียว ก็แค่ลวกเส้น เติมหมูเติมน้ำซุปก็กินได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวในปัจจุบันช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดก็จะเป็นช่วงสมัยของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ในปีพ.ศ. 2485 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพ การถวายบังคมพระบรมรูปทรงม้าในเดือนตุลาก็ยังคงต้องใช้เรือพายไป ในส่วนของทำเนียบรัฐบาล การประชุมคณะรัฐมนตรีจึงต้องจ้างก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าไปเลี้ยงคณะรัฐมนตรีที่มาร่วมประชุม ผู้นำประเทศชมว่าอร่อย จึงมีนโยบายส่งเสริมให้คนไทยกินก๋วยเตี๋ยว และให้มีการขายก๋วยเตี๋ยวให้มากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ และวัฒนธรรมสร้างชาติ หน่วยงานราชการทุกกรมกองราชการ ส่วนใหญ่ต้องหันมาช่วยขายก๋วยเตี๋ยว เพื่อสนองนโยบายของรัฐ ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของก๋วยเตี๋ยวในปัจจุบัน ก๋วยเตี๋ยวมีพัฒนาการหลากหลายในแต่ละถิ่นแต่ละภาค เช่นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็จะจำกัดความว่าสูตรโบราณ ก๋วยเตี๋ยวหมูใส่กุ้งแห้ง แต่ก่อนไม่มีผงชูรส กุ้งแห้งก็คือเครื่องชูรส ทำให้น้ำหวาน น่าจะมีสารที่กระตุ้นต่อมน้ำลาย จนมาเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย แต่จะกล่าวกันว่าคนเมืองสุโขทัยแต่โบราณ ก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวไทย แต่คนต่างถิ่นโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ส่วนที่ต่างถิ่นอื่นก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาว ถั่วลิสงป่น ถั่วฝักยาวเป็นสูตรหลัก ซึ่งก็คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือของเมืองกำแพงเพชรที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชากังลาว เพียงต่างกันที่สุโขทัยใส่หมูแดงเพิ่มเข้าไป และก๋วยเตี๋ยวชากังลาวปรุงรสด้วยหัวไชโป๊กับกุ้งแห้ง ในขณะที่คล้ายกันก็จะมีที่เมืองใต้ พบที่เมืองนครศรีธรรมราช ก็จะใช้หมูสามชั้นต้มหั่นใส่แทนหมูแดง แต่จะเปลี่ยนจากถั่วฝักยาวมาเป็นผักบุ้งแทน คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเมืองอยุธยาที่ใส่ผักบุ้ง และก๋วยเตี๋ยวเมืองรังสิตปทุมธานี ก็จะเหมือนของอยุธยาเช่นกัน สมัยก่อน พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งลำมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ทำทุกอย่างตั้งแต่พายเรือ ลวกเส้น ปรุงก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟ เก็บตังค์ เก็บชาม ล้างชาม ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ทำโดยไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย คือพายเรือมา พอมีคนเรียกก็จะจอดเทียบท่า เอาขาข้างหนึ่งยึดบันไดไว้เป็นฐาน แล้วเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวขาย ส่วนกระบวนการล้างชามนั้น ก็แค่แกว่งๆจุ่มๆในคลองนั่นเอง เพราะเมื่อสมัยก่อนน้ำคลองสะอาดจึงล้างได้ ทีนี้การที่คนขายอยู่ในเรือ คนซื้ออยู่บนฝั่ง การส่งก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาสู่ลูกค้านั้น หากเป็นชามใหญ่จะทำให้หนัก ยกยากลำบาก และเรือที่โคลงเคงอาจทำให้น้ำซุปกระฉ่อนลวกคนขายได้ ดังนั้นก๋วยเตี๋ยวเรือจึงทำชามเล็กๆ น้ำซุปน้อยๆ แต่เข้มข้นไว้ ทำให้ส่งมอบสินค้าได้ง่ายและปลอดภัยด้วย หากเพื่อนๆฟังกันจนจบแล้ว เป็นไปได้ว่าจะหิวก๋วยเตี๋ยวกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมแวะไปหาชิมก๋วยเตี๋ยวพื้นถิ่นที่เรานำมาเสนอกันด้วยนะคะ อย่างน้อยๆก็ถือเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจบ้านเรา และคงไว้ซึ่งอาหารพื้นบ้านด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ